กราบสวัสดีไปยัง ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม สวัสดีแซมซ้ายไม่ป่าบางประโอนสุภูสุคนครับ ก็สำหรับวันนี้ผม <coughs> มาสำรวจแปลงนาของ ช่างเต้เต้ นาที่เขาใช้เป็นพันธุ์ข้าวมะลิกขสิบห้าเนาะทำเป็นข้าวนาปรัง สำหรับแปลงนี้นะครับพื้นที่ก็ประมาณสามไร่หน่อยๆเนาะ ก็จะประมาณนี้ครับผม ข้าวก็จะมีข้าวเม็ดเล็กเยอะอยู่เนาะไม่เป็นไร เราทำกิน นี่ครับเป็นพันธุ์ข้าวกขสิบห้าครับทำนาปรัง ปีหกเจ็ดต่อปีหกแปดเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสุกเหลืองแล้วเนาะ สำหรับแปลงนี้สำหรับโซนนี้ก็ ใกล้จะหมดแล้วเนาะสุกกันใกล้จะเต็มที่แล้ว ก็เหลือแค่ฝั่งนี้เนาะที่ กำลังออกรวงเนาะ แต่ว่าผมให้ชม นาแปลงกขสิบห้านี้ก่อนเนาะสำหรับแปลง ด้านนี้ก็จะเป็นข้าวร้อยห้าเนาะมะลิร้อยห้าเนี่ยครับ อันนี้เป็นกขสิบห้าทำเป็นข้าวนาปรังนะครับ ปีหกแปด เจออากาศหนาวช่วงหนึ่งเนาะ ประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมา ข้าวก็ <coughs> ทำการชะงัก เนี่ยครับเป็นพันธุ์ข้าวกขสิบห้าครับทำเป็นข้าวนาปรังเนาะ ตอนนี้เขาก็ระบายน้ำทิ้งหมดแล้วเนาะแห้งละสำหรับแปลงนี้ เนี่ยครับรวงก็ใหญ่ดีอยู่เนาะสำหรับกขสิบห้า มันก็ได้ผลได้หมากได้ผลเหมือนกันครับต่อไปก็ มีแบบอย่างนี้แล้วก็ใช้พันธุ์ข้าวกขสิบห้าได้เลยเนาะปีหน้า ถ้าใครไม่มีพันธุ์ข้าวปลูกกขร้อยห้าเราใช้สิบห้าก็ได้เหมือนกันครับออกรวงพร้อมกัน เนี่ยครับออกรวงพร้อมกันเหมือนกันครับเนี่ย บางเจ้าเขาก็ว่ามันไม่ออกรวงเนาะ แต่ว่า เขาทำแล้วนี่ผ่านเลยกขสิบห้าก็ออกรวงได้เหมือนกัน เป็นข้าวหอมมะลิสุรินทร์เหมือนกันครับแต่เป็นพันธุ์ข้าวเบาเนาะสำหรับการทำนาปีนะ แต่ว่า <coughs> ทำนาปรังนี่ก็ ถือว่าออกรวงได้เนาะ สุดเหมือนกัน เนี่ยครับ รวงสุดเหมือนกัน ก็จะมี รวงเล็กรวงใหญ่ปนเปกันไปเนาะสำหรับต้นข้าวมันไม่ สูงไม่ใหญ่ไม่โตเนาะเนี่ยครับ เป็นพันธุ์ข้าวก็ขอสิบห้านะครับเนี่ยแต่ทำนาปรัง สำหรับโซน อำเภอโนนนารายณ์นะครับ ที่ทำเนาะ เนี่ยครับเป็นพันธุ์ข้าวกขสิบห้าเนาะเนี่ยเมล็ดมันก็สวยงามอยู่ครับเนี่ย ลายดำลายอะไรก็ไม่มีติดเนาะ ถ้าเป็นข้าวนาปีก็ถ้าใส่ปุ๋ยเยอะมันก็จะเป็นลายเม็ด เปลือกเม็ดข้าวมันก็จะลายดำเนาะถ้าถ้าปุ๋ยเยอะ นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยครับ เนี่ยครับ รวงข้าวเขาก็ จะเหนียวแล้วก็ไม่หลุดร่วงง่ายเนาะเนี่ย เป็นข้าว มะลิกขสิบห้าครับ ทำเป็นข้าวนาปรังเนาะสำหรับแปลงนี้ก็ น่าจะ เข้าเมษาเนาะถึงจะได้เก็บเกี่ยวเพราะว่ามันมีข้าวยังติดเขียวเยอะอยู่เนาะ ที่เหลืองๆก็เยอะเหมือนกันแต่ว่าติดเขียวเยอะอยู่เดี๋ยวค่อย ให้สุกพร้อมกันหมดเกี่ยวทีเดียวเลยเนาะสำหรับโซนนี้ ฝั่งโน้นก็จะเป็นมะลิ ร้อยห้าเนาะแต่ว่าแปลงนี้เน้นแปลงนี้แปลงเดียวเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือพามาชม พันธุ์ข้าวกขสิบห้าเนาะกขสิบห้าไม่ใช่ข้าว <coughs> ร้อยห้าเนาะไม่ใช่ข้าวปทุมข้าวอะไรครับเป็น พันธุ์ข้าวกขสิบห้าครับเนี่ย ก็เร็วๆนี้ก็จะได้ กินข้าวใหม่ละสำหรับโซนนี้ ก็จะได้ทำการเก็บเกี่ยวกัน นะสำหรับ แปลงนี้ ฝั่งนู้นของผมก็ยังติดเขียวเยอะอยู่นะสำหรับนาแปลงอิแตะพาซิ่ง เนี่ยครับ ตอนนี้ก็ อ <coughs> อกรวงน่าจะ <coughs> ใกล้จะหมดทุกต้นทุกกอแล้วเนาะ สำหรับ <coughs> กขสิบห้าแปลงนี้เนี่ยครับ ก็ ทยอยออกรวงก็ใกล้จะหมดแล้วเนาะ ตัวไหนที่สุกก่อนมันก็จะงอมงอมไปเนาะ มันก็จะงอม ข้าวมันก็จะงอม งอมนี่หมายถึงว่ามันมันสุกก่อนแล้วข้าวมันเหลืองหัก นะนะ เนี่ยสำหรับแปลงนี้ก็ เลี้ยงปุ๋ยเยอะเนาะมันก็จะติดดำติด เนี่ยครับสำหรับร้อยห้านะครับเนี่ยพันธุ์ข้าวมะลิร้อยห้าเนาะ สำหรับนาแปลงนี้เนี่ยครับ ก็ ติดดำ หมายถึงว่าใส่ปุ๋ยน่าจะเยอะไปเนาะเร่ง มันออกรวงมามันก็จะติดดำสำหรับแปลงนี้ก็เหมือนกันครับนี่เหมือนเก่า เป็นพันธุ์ข้าวกขสิบห้าเนาะ เขาจะได้เก็บเกี่ยวแล้วอีกฝั่งนู้น ก็มะลิร้อยห้าทั้งนั้นเนาะสุกเหลืองงอมพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวภายในสิ้นเดือนนี้เนาะ ทีนี้เขาเกี่ยวกันหมดเหลือแต่นาผมเองละนกก็จะลงแต่นาผมแล้วทีนี้โซนนั้นเขาก็สุกกันหมดละ ก็ มองดูก็สวยงามอยู่เนาะสำหรับ ข้าวกขสิบห้านี่โอ้ ต้นมันไม่ใหญ่หรอกเนาะต้นข้าว มันก็จะเรียวๆเล็กๆลำปีลำป้องอะไรก็ ไม่สูงไม่ ไม่มีกีบยงกีบใหญ่ไม่มีป้องใหญ่เหมือนนาปีเนาะเพราะว่ามันเป็นข้าวนาปรัง เนี่ยครับ เป็น ข้าวกขสิบห้าเนาะ โอ้ก็ถือว่า สวยสดงดงามเนาะสวยสดงดงาม ถ้าข้าวปลูก ปีหน้าก็ใช้เป็นกขสิบห้าก็ได้เนาะที่เอามาทำนาปรังได้เหมือนกันเนาะ อายุข้าวมันก็จะจบ เราเริ่มต้นหว่านก็ประมาณ เกี่ยวข้าวนาปีเสร็จเนาะเดือนพฤศจิกาต่อเดือนธันวา แล้วก็ หว่านข้าวนาปรังต่อเลยเกี่ยวข้าวนาปีเสร็จประมาณเดือนธันวานี้ก็จะเสร็จหมดแล้วเนาะ สำหรับการทำนาปรังแล้วก็ <coughs> ผลผลิตในการเก็บเกี่ยวก็ มกราคมกุมภามีนาสามสี่เดือนนะครับก็จะจบการที่ ทำนาปรังแล้วก็จะได้เก็บเกี่ยวกันเนาะ อันนี้ก็ เดือนมีนาเนาะสำหรับ วันนี้ที่มาถ่ายคลิป วันที่เท่าไหร่เนาะนี่วันที่ ยี่สิบกว่าหรือยังไงเนี่ยแหละเนาะจำไม่ได้ ไม่ได้ดูเวลาก่อนจะถ่ายคลิปเลย เนี่ยครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวเขาเก็บเกี่ยวยังไงผมจะให้ดูอีกเนาะจะได้หมากได้ผลเยอะขนาดไหน ก็มองดูก็น่าจะได้อยู่เนาะจะเกวียนสองเกวียนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ